สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่าง นนทยาพารวย กับพ่อคนเมืองสุรินทร์นะครับ ในโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว ข้าวเต็มทงนะครับ สิเป็นยังไงนั่นก็ตามไปฟัง นำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นยังไงนั่นก็ตามไปฟัง พร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะใกล้มือมาฝันดีบอ
เขาฝันนี่นะพอพอฝันวางวางสิแจ้งนี่นะ
อ๋อฝันเมื่อเมื่อคืนนี่แมันบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝันฝันวางวางที่สามที่สี่
ค่ะ
พอพอฝันว่าพอไปหน้า
ค่ะ
ไปหน้านะ เขาสุกเต็มหน้าอยู่ขัดเจ้าของไปลงหน้าสิเกี่ยวเขานะ
ค่ะ
คนเกี่ยวกับมันเกี่ยวเขางามงามไปแนบไปไปกันแนบไปไปกับมิตรเขาถูก
อืมฝันดี
ครับ พอพอเชียงเลขพอเชียงเลข พอเชียงเลขจุด มันมันมันมีมันมี พอซื้อรถดีมากแต่เขามีหนึ่งเจ็ดอยู่ใบหนึ่งกับเจ็ดหาสองใบ
ค่ะ
ทีนี้นี่เจ้าของจะ พรหาสามเจ็ดไปพอก็ได้เขียนเอานะ เจ็ดสาม
ค่ะ
พอพอก็ได้เขียนเลย อันจากนั้นต้องเขียนเอาเนี่ยพอเขียนหนึ่งเจ็ดสามแต่ก็สามเจ็ดกับเจ็ดสามแต่ก็หนึ่งเจ็ดนะเท่านั้น ก็รอว่ามันกับมันมันมันก็บอกผันมันเพิ่มผันมาขึ้น
อืม
ผันมา ลงไปหน้าไปเกี่ยวเขา ไปเขาเป็นมากเนี่ย
เจียว เจียวเขาเต็มหน้า แล้วเอาเขามาบ้านบ่ค่ะ
ครับ ปันที่กับเจ็ดจุดสองเนี่ย
อ๋อเจ็ดสอง
อืม
อ่าสรุปว่า สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่พ่อจะให้นนทิยาลงตัวใดค่ะ
พอมีนี่จุดสามตู้ได้จะเห็นให้เจนลงเจนมันเจียลงเด้อ
ค่ะ
สมังขึ้นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ตัวที่สองคือเจ็ดสาม
ตัว เจ็ดสาม
อ่าตัวที่สามคือเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เท่านั้น
มีสามคู่นี่แม่นบ่ค่ะที่ว่าพ่อเอาไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้เกี่ยวข้าวเต็มหน้า
ซื้อตัวมันน่ะ เนี่ย
แล้ว
พอเนี่ยมันไปกับ แนมแสดงกับเขาซุกจำหน้าจำหน้า
อื ม
แต่ว่าเขาเขาเขาแห่นแห่นคนที่บัญชีเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดทำยังไง เขาซุกเขาเขาก็ซุกกันเขาเขาก็เตรียมจะเกี่ยวกัน
อื ม
เรียกว่าไง มันดีตัวนี้วะ
ฝันดีค่ะ
อ่า
แต่พ่อถ้าเน้นนะพ่อเน้นชุดใดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้านี่เน้นชุดใดค่ะหรือให้น้ำหนักเท่ากัน
มันรักตัวกันเลย
อื
มันรักตัวกันเลย
ม
พอพอ อันกระขายกระให้ซี่เป็นเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจนมักตัวไหนนะแม่นตัวไหนนะ
ให้เพิ่นพิจารณาเอาเองมันบ่ค่ะ
แต่แต่แต่วันนี้แต่วันนี้เจ้าพอเนี่ยพอมักพอพอมักอีกสามตัวพอมักสามเจ็ดสามเลย
สามเจ็ดสามเจ็ดสาม
แม่
สามเจ็ดสาม
อันนั้นตัวนั้นนะ
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
โอ้ยกันก็ใช้นอกดอกบ่มีเงินกัน
ค่ะ
มันมาขายขาประจำนะเป็นมาขายเป็นก็เลยว่าพอซอยเป็นแน่ว่ามีเด็กเด็กเจ็ดหาบ่เพราะว่ามีอยู่ได้สองใบเขาว่า กับสิบเจ็ดก็ได้ก็ได้สิบเจ็ดไปหนึ่งก็ได้เจ็ดหามันสองใบก็นะเก้าเก้าเจ็ดหา
อืม อ๋อได้เก้าเจ็ดห้า
ครับครับแต่แต่ซื้อมากก็มันจะฝันแจ้งแกดอกแต่ทีนี่มันว่าพวกฝันมันขึ้นเนี่ย
ฝันไว้เอ่อซื้อมาตั้งหลายมื้อแล้วบ่พ่อ
ซื้อซื้อพอจะพอฝันเนี่ยพอก็ซื้อได้นะเงินเส้นเส้นเส้นเขาเลยนะ เขาก็มาเขามาขายเนี่ยเขาว่าก็ปฏิมาอีกเอาไว้ทีละพอเขาว่า
อืม สรุป
ก็เลยก็เลยเอาก็เลยเอาเจ็ดเจ็ดครับเจ็ดหาเนี่ยเอาไว้นะ
สรุปว่าซื้อแล้วเพิ่งฝันเมื่อคืน
เมื่อเมื่อพอจำได้พอจำได้เลยเนาะเจ้าพอจะพอ พอพอไว้ ที่แรกพอจำได้นะ ขึ้นเนี่ยพอพอผันฝันวันเลือดออกพันเลือดกับมันน้องออกจากปากพอ
อืม
มันน้องน่ะมันมันเป็นก้อนยังไง รถโป๊ะลงมารถโป๊ะลงมาน่ะ
อืม
ก็เลยว่ามันเป็นจากไหนเนาะฝันดีเขาพอดีนอนตัวนี้
แล้วพ่ออายุเท่าไหร่ค่ะ
พออายุห้าสิบห้าปี
อ๋ออายุห้าสิบห้าปี
อ่า ไปเลยว่า อัน มาเชียงเลขเลขมันเข่าพ่อเพิ่งเกิดเพิ่งเชียงใหม่ ก็เลย ก็เลยขึ้นในน้ำแม่ขึ้นนะจะเอาเขาปุ่มหัววันนี้
อื
เลขนะ
ม
ก็เลยตั้งเนี่ยนะ จะพอจะพอพอมาเลขเลขต้นต้นนี้นะเลขสามเจ็ดสามนี่นะพอมามาดู
สรุป
ไม่เป็นเลขทั้งตัวว่า
ค่ะสรุปว่าโค้งสุดท้ายของพ่อคนสุรินทร์นี่ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหก เลขสามตัวมีหางเดียวคือสามเจ็ดสาม
เนี่ย
สองตัวก็มีหนึ่งเจ็ดมีเจ็ดสามกับเจ็ดห้าสำหรับอายุของพ่อเป็นห้าสิบห้าปีนนทิยาลองถือบ่ค่ะ
ครับ
อ่า
เจ็ดเจ็ดเอ็จะให้เอฟซีกันเลยเนี่ยเจ็ดสองเนี่ย
เจ็ดสองคือสิเก้าออกสามงวดอยู่บ่พ่อ
แต่แล้วจัดมันมา
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เราดี
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงที่ได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาพารวย ได้สารุปเลขของพ่อคนสุรินทร์นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็ฝันดีดีนะครับ แล้วก็ฝันไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็ เป็นฝันการฝันดีนะครับ แต่ผมก็ได้ขอสรุปในท้ายคลิปนี้นะครับ พ่อคนสุรินทร์ โค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นก็ฝันว่าได้เกี่ยวข้าว เขาก็งามงามนะครับ ใน ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับ ก็ขมีอย่างซี่นะครับ เพิ่นก็ ให้เลขมาหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดสามกับเจ็ดห้านะครับ ส่วนเลขสามตัวก็มี สามเจ็ดสามนะครับ เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็ฝันดีดีนะครับ ก็ฝันไม่ได้เกี่ยวเขาก็เตรียมหน้านะครับ ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คง สิเห็นแล้วนะครับ เลขของพ่อคนสุรินทร์นะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ครับ มีเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามกับเจ็ดห้านะครับ เลขสามตัวที่เป็นเด่นก็คือ สามเจ็ดสามนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี ทุกท่านคงสิได้ ได้รู้ได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ